สวัสดีครับน้าแม็คไรเดอร์นะครับ วันนี้มาทานอาหารมื้อค่ำที่นี่ ฟู่พาณิชย์ฮะ แต่เราจะไปโซนที่น่านั่งที่สุดของร้านนะฮะ เป็นที่ลับแต่ยังไม่ค่อยมีใครรู้ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ไป นี่ฮะใกล้ถึงแล้ว ถึงแล้วฮะ นี่ฮะ โซนหลังร้านนะฮะ คือบรรยากาศดีมากครับ นี่ เป็นไง สุดยอดป่ะ เราไปนั่งโต๊ะกัน แล้วก็สั่งอาหารกันครับ หมดยัง โอเค ครับ ขอบคุณครับ มาครับกับฟู่พาณิชย์นะฮะ นี่เลยที่สั่งมาจริงๆเมนูเขาเยอะมากนะครับ เป็นร้อยเลยนะ แต่ที่สั่งมาก็คือจะมีหมึกผัดไข่เค็มนะฮะ หมูกรอบคั่วพริกเกลือ ยำรวมมิตรทะเล ข้าวผัดทะเลจานเล็กนะฮะ แล้วก็จะมีส้มตำนี่ฮะ ผมจะชิมก่อน อะไรก่อนดีคั่วพริกเกลือก่อนนะฮะ นี่หมูกรอบนะ หมูกรอบทำเองนะฮะ นี่ นี่ ขออนุญาตชิมนะฮะ อืม อืม กรอบ กรอบดีนะ แล้วก็รสจัดจ้านนะฮะ อืม ยำรวมนะฮะ มีกุ้งนะ อืม ผมกินกุ้งเหรอ ชิมนะ อืม กุ้งสดดีนะ แล้วก็ปลาหมึกนะ อืม อืม จัดจ้านนะ อร่อยนะ อันนี้ หมึกผัดไข่เค็มนะฮะ โอ้ ดู โอ้ ชิ้นใหญ่มาก ผมเอาชิ้นนี้แล้วกันเนาะ นี่ฮะ ชิมฮะ อื ม เจ้มจน ก็ ไอ อืม เป็นส้มตำปลาร้านะฮะ สั่งแบบธรรมดามานะครับ ก็ไม่ได้มีแบบเผ็ดน้อยเผ็ดมากนะฮะให้เขาตำมาเลย อืม ดีนะ อืม หมูปลาร้าอร่อย จัดจ้านเลย ชิมนะ อืม เดี๋ยวขออนุญาตกินนะก่อน จะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยอร่อยมากครับ คืออร่อยทุกอย่างเลยนะฮะแล้วก็ราคาเนี่ยก็ปานกลางนะครับไม่ได้แพงมากหรือว่าถูกจนเกินไปนะฮะเพราะเนื่องจากว่าที่นี่เป็นร้านอาหารเนาะที่เป็นแบบว่า แนวแนวนั่งชิลๆนะครับแฮงเอาท์กันได้นะครับมีทั้งบริเวณในร้านแล้วก็แบบหลังร้านแบบนี้นะแบบนี้เลยอ่า แบบนี้เลยนะครับ ใครอยากจะมาดื่มสังสรรค์กันที่นี่นะครับอาหารมีเป็นร้อยเมนูนะแล้วก็มีดนตรีสดด้วยนะที่นี่นะพนักงานที่นี่ดูแลดีมากเดี๋ยวขออนุญาตทานต่อแล้วนะเดี๋ยวก็ไปชมบรรยากาศร้านกันเนาะหลังทานเสร็จนะฮะ ไป อ่า หรือว่าถ้าใครมาคนเดียวนะมุมเคาน์เตอร์บาร์นะ คลาสสิกมากฮะ นี่ ไงนั่งแบบ chill out ก็ได้นะฮะหรือว่าสั่งอาหารมาทานก็ได้นะตรงนี้นะครับ อิ่มแล้วฮะสำหรับอาหารร้านฟู่พาณิชย์นะครับอร่อยทุกอย่างเลยนะฮะใครแวะผ่านไปผ่านมาเส้นเอาง่ายๆเนาะเส้นหนองบัวที่จะทะลุไปเลี่ยงเมืองนะแต่ตรงนู้นนะฮะมาตรงนี้นะฮะ สังเกตง่ายๆร้านฟู่อยู่ซ้ายมือนะครับผมฟู่พาณิชย์ ขอบอกว่าอาหารอร่อยมากแล้วก็เร็วๆนี้นะครับในช่วงเช้าก็จะมีอาหารเช้าแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวด้วยนะเห็นว่านะครับไว้เจอกันนะครับใครอยากมาที่นี่มาได้เลยนะครับที่ฟู่พาณิชย์ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ